ครับเพื่อนๆ ผมในนาม Help Car 24 ช่วยเหลือเรื่องรถฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้กำลังวิ่งไปช่วยลูกค้า หลังพนัสนิคมสาย 331 นะครับ รถไดชาร์จวีโก้เสียนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปเรื่องราวให้ดูนะครับ ผมมาเปลี่ยนไดชาร์จเพื่อให้เขาใช้ได้และเดินทางต่อได้ ชาร์จเสียเราเตรียมไดชาร์จมาด้วยนะครับ เป็น toyota vigo นะครับ กำลังเดินทางไปนะครับ ข้างหลังก็เป็นพนัสนิคมแล้วครับ โอเคครับ ครับมาถึงแล้วนะครับวนรถกลับมาแล้ว ลูกค้าอยู่ข้างหน้าตรงนู้นนะครับ ถึงแล้วนี่คันข้างหน้าเนี่ย จอดหน้าเลยก็ได้ จอดเลยโอเคนะถึงแล้ว โอเคครับ ตามเลยครับพี่